ท่ามกลางฝูงชนเสียงหัวเราะและการสนทนาที่รายล้อม บางครั้งเรากลับรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ความรู้สึกโดดเดี่ยวคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ราวกับเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญ เพื่อนที่คอยกระซิบข้างหูว่า เธออยู่คนเดียวนะความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ สภาวะที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกับชีวิตทางสังคมที่วุ่นวาย แต่กลับซ่อนตัวอยู่ทุกซอกมุมของจิตใจมนุษย์ ไม่ว่าเราจะมีเพื่อนมากมายเพียงใด มีกิจกรรมให้ทำมาก แค่ไหนความเหงาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นักปรัชญาอัตถิภาวนิยม มองว่าความเหงาไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การเป็นมนุษย์ เป็นความจริงที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พวกเขาเชื่อว่าความเหงาเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง เมื่อความเหงามาเยือน มันมักจะนำมาซึ่งคำถามมากมาย คำถามที่เราอาจหลีกเลี่ยงมาตลอด คำถามที่เกี่ยวกับความหมายของชีวิต จุดประสงค์ของการมีอยู่ และความสัมพันธ์ของเรากับโลกใบนี้ ความเหงาผลักดันให้เราหันกลับมามองตัวเอง พิจารณาความเชื่อค่านิยม และความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ภายใน มันเป็นโอกาสให้เราสำรวจโลกภายในของเราอย่างละเอียดถี่ถ้วน และค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา อาจเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่เมื่อเราเปิดใจให้กว้าง เราอาจพบว่ามันไม่ได้เป็นศัตรูที่น่ากลัวอย่างที่คิด ตรงกันข้ามความเหงาอาจเป็นประตูสู่การเติบโต เป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับผู้อื่น การอยู่กับตัวเองอย่างสงบเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกกระวนกระวาย เราจะสามารถค้นพบความสงบภายใน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองได้ การฝึกฝนการอยู่กับตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากโลกภายนอก หรือหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่หมายถึงการที่เราสามารถใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้อย่างมีคุณภาพ โดยไม่รู้สึกว่าต้องเติมเต็มช่องว่างด้วยสิ่งอื่น เราสามารถเริ่มต้นด้วยการกำหนดเวลาในแต่ละวันสำหรับการอยู่เงียบๆคนเดียว อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ อ่านหนังสือหรือเพียงแค่จิบชาชมวิว การทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เราคุ้นเคยกับการอยู่กับตัวเองมากขึ้น เมื่อเราเริ่มรู้สึกสบายใจกับการอยู่คนเดียว เราจะเริ่มสังเกตเห็นความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เราจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถจัดการกับอารมณ์ต่างๆได้อย่างมีสติความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ อาจเป็นครูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรา มันสอนให้เรารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง และค้นพบความหมายของชีวิต การเผชิญหน้ากับความเหงาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะโอบรับความเหงา เราจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นเพียงสัญญาณที่บอกว่าเราต้องการเวลาเพื่อพักผ่อน ไตร่ตรองและเชื่อมต่อกับตัวเอง ความเหงาอาจเป็นโอกาสให้เราได้ชาร์จพลังกายและพลังใจ เพื่อให้เราสามารถกลับไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอกได้อย่างแข็งแกร่งและมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ความเหงายังสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ศิลปินนักเขียน และนักประดิษฐ์หลายคนต่างก็ค้นพบแรงบันดาลใจจากช่วงเวลาแห่งความเหงา เมื่อเราอยู่คนเดียว เราจะมีเวลาและความเงียบสงบในการคิดทบทวน ทดลองและสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ความเหงาจึงเป็นเหมือนห้องทดลองที่ช่วยให้เราค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา การยอมรับความเหงาไม่ได้หมายความว่าเราต้องชอบมัน หรือแสวงหามันแต่หมายถึงการที่เราไม่ต่อต้านมัน เมื่อความเหงามาเยือน เราสามารถต้อนรับมันด้วยความเข้าใจ และใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโต แทนที่จะพยายามหนีจากความเหงา เราสามารถใช้เวลานั้นในการทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกเหงา และอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เมื่อเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะสามารถหาทางจัดการกับความเหงาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเหงาอาจเป็นสัญญาณว่าเราต้องการเชื่อมต่อกับผู้อื่นในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันอาจเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และแบ่งปันประสบการณ์กับคนที่เข้าใจเรา บางครั้งความเหงาเกิดจากการที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวเองอย่างแท้จริง เราอาจละเลยความต้องการของเรา และพยายามทำตามความคาดหวังของผู้อื่น เมื่อเรากลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง เราจะรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขมากขึ้น การเชื่อมต่อกับตัวเองเริ่มต้นจากการฟังเสียงภายในของเรา สังเกตความคิดและความรู้สึกของเรา และให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา เราสามารถทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขและผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลงการเต้นรำการวาดภาพ หรือการทำอาหารการทำกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับความรู้สึกของเรา และค้นพบความสุขที่แท้จริง ความเหงาไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดให้หมดไปจากชีวิต แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การเป็นมนุษย์ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะโอบรับมัน เราจะสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการเติบโต และค้นพบความหมายของชีวิตคลิปวิดีโอนี้ ต้องการที่จะนำเสนอว่าความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ที่อาจดูน่ากลัว กลับซ่อนโอกาสมากมายสำหรับการพัฒนาตนเอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองและผู้อื่น การเดินทางภายในเพื่อทำความเข้าใจ ความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ไม่ได้จบลง เพียงแค่การรับรู้ถึงมัน แต่เป็นการก้าวข้ามไปสู่การยอมรับ และอยู่ร่วมกับมันได้อย่างสันติ ลองจินตนาการว่าความเหงา เพื่อนเงียบของมนุษย์เป็นเหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญที่มาเยือนบ้านของเรา แทนที่จะพยายามไล่เขาออกไป เราลองเปิดประตูต้อนรับเขาดึงเขาเข้ามานั่ง และฟังสิ่งที่เขาต้องการจะบอก บางทีสิ่งที่เขาต้องการจะบอกเราก็คือ เราไม่ได้ให้ความสนใจกับความต้องการที่แท้จริงของตัวเองมากพอ เราอาจกำลังวิ่งตามความฝันของคนอื่น หรือพยายามที่จะเป็นคนที่คนอื่นอยากให้เราเป็น การยอมรับความเหงา เพื่อนเงียบของมนุษย์จึงเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ทบทวนตัวเอง ตั้งคำถามกับเป้าหมายและความเชื่อของเรา และค้นหาเส้นทางชีวิตที่เป็นของเราเองอย่างแท้จริง ความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยู่คนเดียวเสมอไป แต่หมายถึงการที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับผู้คนรอบข้างอย่างแท้จริง เราอาจมีเพื่อนมากมาย แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจเรา ความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากการอยู่ใกล้ชิดกันทางกายภาพ แต่เกิดขึ้นจากการที่เราเปิดใจและแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริงของเรากับผู้อื่น การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจึงเริ่มต้นจากการที่เรากล้าที่จะเปราะบาง กล้าที่จะแสดงด้านที่เราไม่สมบูรณ์แบบ และกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เมื่อเราเปิดใจให้ผู้อื่นได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เราจะพบว่ามีคนที่พร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจเราอยู่เสมอ ความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ สามารถเป็นครูที่ดีในการสอนให้เรารู้จักการพึ่งพาตนเอง เมื่อเราอยู่คนเดียว เราจะมีโอกาสได้สำรวจความคิดและความรู้สึกของเราอย่างลึกซึ้ง เราสามารถใช้เวลาเหล่านี้ในการทำกิจกรรมที่เราสนใจ อ่านหนังสือที่เราอยากอ่านหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การอยู่กับตัวเองอย่างสงบช่วยให้เราพัฒนาความมั่นใจในตนเอง และรู้จักการให้กำลังใจตัวเองเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก เมื่อเราสามารถพึ่งพาตนเองได้ เราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อเติมเต็มความสุขของเรา การเอาชนะความเหงา เพื่อนเงียบของมนุษย์ไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากมัน แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีความสุข เราสามารถทำได้โดยการสร้างสมดุลระหว่างการอยู่คนเดียวและการอยู่กับผู้อื่น การดูแลสุขภาพกายและใจของเรา และการทำกิจกรรมที่มีความหมายสำหรับเรา การฝึกสติเป็นวิธีที่ดีในการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเหงาอย่างสงบ เมื่อเราฝึกสติ เราจะเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสิน เราจะเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าความเหงาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป และเราไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับมัน การทำสมาธิเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเชื่อมต่อกับตัวเอง และค้นพบความสงบภายใน เมื่อเราทำสมาธิ เราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดและความกังวลของเรา เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ และสัมผัสถึงความสุขที่เรียบง่ายที่อยู่รอบตัวเรา ความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังละเลยความต้องการของเรา เราอาจกำลังทำงานหนักเกินไปพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือไม่ได้ทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข การฟังเสียงภายในของเราจะช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของเรา และหาทางเติมเต็มมัน เราอาจต้องปรับเปลี่ยนตารางเวลาของเรา สร้างเวลาสำหรับการพักผ่อน และทำกิจกรรมที่เราชอบ เราอาจต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น และให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรา สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในความรู้สึกของเรา ความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องอับอาย เราทุกคนต่างเคยรู้สึกเหงาในบางครั้ง บางคราว การพูดคุยกับเพื่อนสนิทครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของเรา และหาทางรับมือกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแบ่งปันประสบการณ์ของเรากับผู้อื่น จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนที่เข้าใจเรา การขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่หมายความว่าเรากล้าที่จะยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือ ความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ศิลปินนักเขียน และนักดนตรีหลายคนได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่จากประสบการณ์ความเหงาของพวกเขา ความเหงาช่วยให้เรามองโลกในมุมมองใหม่ และเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราสามารถใช้ความเหงาเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นคลิปวิดีโอนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด จะเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้าง คุณ ในวันที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว และเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทางในโมงยามที่คุณเผชิญกับความรู้สึกเดียวดาย ให้คุณตระหนักว่าความเหงาเพื่อนเงียบของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่หล่อหลอมเรา จงเปิดใจโอบรับความรู้สึกนี้ เพราะในความเงียบสงบนั้นอาจซุกซ่อนเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและความเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง การอยู่กับตัวเองอย่างมีสติคือทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่ง ความเหงา เพื่อนเงียบของมนุษย์อาจเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมองโลกในมุมมองที่แตกต่าง และค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่ อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้สึกของคุณกับคนที่คุณไว้ใจ เพราะการสื่อสารและความเข้าใจ คือแสงสว่างที่นำทางเราออกจากความมืดมิด คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นกำลังใจให้คุณโอบกอดความเหงา เรียนรู้จากมัน และเติบโตเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย